สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะมาลอกคราบกาวออกจากตัวรถนะครับรถคันนี้ลูกค้าติดสติกเกอร์แล้วก็ลูกค้าลอกออกเองนะครับแล้วมันทิ้งคราบกาวไว้ลูกค้าไม่สามารถเอาคราบกาวออกได้ โดยผมจะใช้ตัวทำละลายคราบกาวเป็นน้ำมันสนนะครับซึ่งหาได้ทั่วไปแล้วก็ไม่ทำลายสีรถน้ำมันสนนี้ผมได้ชโลมทิ้งไว้สองรอบนะครับเดี๋ยวจะชโลมเป็นรอบที่สามเพื่อให้ เพื่อให้คราบกาวมันนุ่ม ถ้าใครไม่มีเกียงพลาสติกนะครับสามารถใช้มือ รูดออกก็ได้นะครับ รูดออกได้ง่ายมากเลยครับเพราะว่าเราชโลมคราบกาวทิ้งไว้ สักระยะหนึ่งแล้วครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการขัดสีต่อ ฉะนั้นผมขออนุญาตใช้เกียง พลาสติกในการรูดคราบกาวออกนะครับ รูดเบาๆนะครับไม่ต้องลงน้ำหนัก หรือใครจะใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ได้นะครับ เมื่อทำความสะอาดคราบกาวออกบ้างแล้วนะครับ เราก็จะชโลมน้ำมันสนลงไปต่อนะครับ เพื่อใช้ฟองน้ำ เพื่อใช้ฟองน้ำบางๆฟองน้ำกลมก็ได้นะครับ ในการถูออกนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการถูเบาๆ ถูเบาๆนะครับไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับเดี๋ยวรถเป็นรอยเยอะ อันไหนที่เห็นว่าติดแน่นนะครับสามารถใช้เล็บ รูดออกได้เลยครับ บางทีตามขอบมันจะมีคราบสกปรกมากนะครับ คราบกาวมันจะหนากว่าจุดอื่น ถูให้แน่ใจว่าไม่เหลือคราบกาวนะครับ ทีนี้เมื่อคราบกาวหมดแล้วนะครับเราก็จะมาล้างน้ำมันสนออกด้วยการใช้ น้ำยาล้างรถนะครับ มาใช้ฟองน้ำถูได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นคราบ รอยสติกเกอร์นะครับ กับสีรถเดิมที่สีไม่เหมือนกันนะครับลำดับต่อไปก็ต้องมาขัดสีเพื่อให้สีสองส่วนนี้ เป็นโทนเดียวกันนะยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าเกิดว่าอันไหนตอบได้เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูครับ ขอบคุณมากครับ